เพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมครับ ผมขับรถขึ้นมาที่เมืองปายแม่ฮ่องสอนเนี่ย มาเจอข้างทางนะ สะดุดร้านนี้เลยครับ โอ้โห ใครๆก็ต้องจอดเนาะ มาดูกันผมพาเดินชมทั่วๆนะ เป็นกาแฟแม่มด โอ้โห เดี๋ยวไปดูกันทั่วๆนะ ใครๆก็ชอบ
ครับ โอ้
เอาละ ใครมาแถวนี้หรือผ่านมาตรงนี้ก็ต้องแวะอยู่ดี เพราะว่าร้านนี้สะดุดตามากมาก แล้วก็ บอกได้คำเดียวว่าร้านน่ารักมาก แล้วก็ มีเอกลักษณ์เนาะ แล้วก็บรรยากาศข้างบนนี้ก็ ดูดู ต้นไม้ที่พยายามทำกันไว้ เนาะ ไม่ว่ากระเช้าสีดาแล้วก็ไม้ป่าเนาะ งาม แล้วก็บอกว่า อ่า อืม
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาเอาพวกนั้นมาดีกว่า
ก็หาดียังไม่ได้ของเลย
อ่า
พี่คะห้องน้ำอยู่ด้านไหนคะ
เอ่ออยู่ตรงหลักกิโลนู่นนะจ๊ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
จะเห็นว่า นะ เป็นร้านในฝันของหลายคนที่อยากอยากมีโมเมนต์แบบนี้ อันนี้ ไม้ป่า เนาะ อ่ะ บริเวณรอบๆรอบๆที่นั่ง อืม
จะถ่ายรูปหน้าร้านกัน
กุหลาบก็งามมาก
ที่อยู่หน้ามาไม่เรียกให้ถ่าย
ไม่เดินไปเดินมาก็มองว่าเออ มันน่าสนใจ
อ่ะ ดูต้นต้น
มองแล้วน่าสนใจ
มันน่าสนใจตั้งแต่เลี้ยวเข้ามาจอดแล้ว
มาจากไหนกันครับ
กรุงเทพค่ะ
โอ้ย <laughs> มาจากกรุงเทพ
ไปตรงไหน
โอเคนะครับ
เจอเนี่ยมึงไม่เห็นเนี่ยเห็นแบบ
ฮะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็น
เออมึง
จะให้เห็นก็เห็น
โอเค
ชอบตรงไหนของร้านนี้
ก็เก๋ดี เขาเป็นของสะสมของเขาด้วย พอเห็นแล้วมันสะดุดตา
อืม
น่ารัก
อืม
หายาก
จะให้ถ่ายตอนไหน
เขาบอกว่าเป็นของสะสม
วันนี้หรือพรุ่งนี้
วันนี้เนี่ย
เอาวันนี้วันนี้วันนี้นะ
นานมาก ตั้งแต่รุ่น
นานมาก
มึง
รุ่น
โอ้
ชอบอยากอยู่นั่นแหละ
ปู่ย่าเขา
ชอบแบบนี้กันหมดเลย
อืมของสะสม
แล้วก็แม่ค้าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เออป่าแปะค่ะ
ฮะ
ป่าแปะ
ป่า
ป่าแปะตำบล
ป่าแฝ
ถ่ายเสร็จแล้วไม่ต้องส่งใช่ไหม
ป่าแปะ
ป่าแฝ
ป่าแป๋
ป่าแปอ๋อ โอเค
ทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ก่อนเราไปที่แม่ฮ่องสอนกัน ตามมาเลยนะครับ